สวัสดีค่ะพี่เด็กแนวคะ
คุณม่อนครับ
อ่ะ ค่ะเทียนเอ้ย ที เอ็ม ซี นี่แนวต้านเป๊ะแล้วนะสามบาทสี่จากเมื่อวานนี้
เอ่อยังโอเคเลยครับ
อ๋อยังถือถืออยู่
ยังโอเคอยู่ครับ
หุ้นหุ้นพี่เด็กแนวนะ ที เอ็ม ซี จาก เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด
ครับ
นะฮะ
ครับ
ค่ะยังไปต่อเท่าไหร่คะต่อจากนี้
ยัง ยังเป็นตัวที่ชอบอยู่ เมื่อวานผมบอกคุณม่อนว่า
ค่ะ
ผมมองหุ้นตัวนี้พื้นฐานที่สี่บาท แต่ผมให้แนวต้านสั้นไว้ที่
สามจุดสี่
สามจุดห้าเนี่ย
เอาเหรอ <laughs> ว้ายอ่ะ
สามจุดห้า
สามจุดห้านะคะ
สามจุดห้า
อีกสิบตังค์นะคะ
ครับ ครับ แต่ว่าผมมองสี่บาทไงนะครับ แต่ว่า
อ๋อพี่มองสี่อ่ะได้
แต่ว่าโอเค ฝากนักลงทุนไว้ว่า ถ้าท่านอยากขายไม่มีใครว่านะ
ค่ะ
เออ ถ้าท่านอยากขายไม่มีใครว่า
โอ้ให้เขาได้ตังค์เหอะเออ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 ดีกว่าเสียตังค์
เออใช่อย่าไปยึดติดกับแนวต้าน ใช่ อย่าไปยึดติดกับแนวต้านนะครับ
อ่ะฮะ วันนี้
วันก่อนผมพูด ที เอ็ม ซี เนี่ยวันก่อนที่พูดคือเรื่องของ ที พี พี
อ่าใช่ค่ะ
หมายหมายความว่าพรบร่วมทุนภาครัฐเอกชน
อือฮึ
ที่ถ้ามีการประกาศใช้เนี่ยมันจะมีผลบวกจากผู้โรงไฟฟ้าเช่นโรงไฟฟ้าขยะเป็นต้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เราก็จะเห็นว่าโรงไฟฟ้าขยะนี่ขึ้นมาจังเลย บี ดับเบิลยู จี
ค่ะ
ชัยวัฒนาที่จะได้โรงไฟฟ้าขยะ นะฮะนี่ก็ผ่านไปหนึ่งด่าน ด่านที่สองคือเรื่องของโครงการรถไฟ
ค่ะ
พวกพวกเสาเข็มต่างๆหัวรถไฟต่างๆ ที เอ็ม ซี มันเป็นผู้เป็นผู้ได้อยู่
ค่ะ
ก็เขาก็เข้าเรื่องนี้ เรื่องที่สามเป็นเรื่องที่ผมว่าเรื่อง ไอ ซี ที
ค่ะ
นะฮะถ้าเกิดว่าโครงการนี้ผ่านเนี่ย ที พี พี ผ่านเนี่ย การทำงานของระบบ ไอ ซี ที เนี่ย คาดว่าภาครัฐกับเอกชนจะจับมือกัน ลักษณะว่าภาครัฐให้โปรเจกต์ เอกชนมาลงทุน แล้วก็แบ่งผลประโยชน์กัน
ค่ะ
นะฮะเพราะว่ามูลค่ามันเยอะ เช่นมีโครงการอยู่ตอนนี้เนี่ยซึ่งกำลังพูดกันเยอะมากในปีนี้ ก็คือโครงการที่ผมบอกวันก่อนเกิดมาวันก่อนคือวางสายใต้ดิน
ค่ะ
มูลค่ามันเยอะมากคือประมาณ หนึ่งจุดเก้า แสนล้าน
ค่ะ
นะฮะ อันนี้เนี่ยถ้าให้ ภาครัฐลงทุนอย่างเดียวไม่ไหว ก็ใช้วิธีว่าภาครัฐเนี่ยออกน่าจะออกนโยบาย การไฟฟ้าออกนโยบายแล้วก็ให้เอกชนมาร่วมลงทุนแล้วก็ แล้วก็ถ้าเกิดเรากลับไปอ่านข้อมูลเก่าเนี่ยเขายังมีอันหนึ่งพูดไว้ว่าให้เอกชนเนี่ยเป็นผู้วางสายใต้ดินและกินค่าสัมปทานด้วย
ค่ะ
หมายความว่าใครเช่าใครเช่าสายใต้ดินตรงบริเวณนั้นเนี่ยเอกชนได้รับผลประโยชน์ไปแบ่งกับรัฐ นะแบ่งกับภาครัฐซึ่งตรงเนี้ย มันมาเข้าสู่หุ้นบางตัว ที่เกี่ยวข้องกันในการวางสายใต้ดินซึ่งผมกำลังมองว่ามีตัวหนึ่งก็คือตัว Jasmine Telecom เจ ที เอส
เจ ที เอสค่ะ
ตัวเนี้ยใช่ เจ ที เอส นี่แหละตัวนี้แหละวันก่อนก็เกริ่นๆตัวนี้อยู่
ค่ะ อ่า ใช่ใช่ค่ะว้ายขึ้น
นะฮะว่า ดูให้ดีนะ
อืม
ไอ้ตัวเนี้ยดูให้ดีเพราะว่ามันมีโอกาสมากที่สุดรายหนึ่งที่จะวางสายใต้ดิน
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเขาวางสายใต้ดินเนี่ย ถ้าเกิดเขาได้จริงๆเนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นหนึ่งในผู้ที่ ได้สัมปทานตรงนี้ไปแล้วก็ อะไรฮะกินค่าเช่า กินค่าเช่าไปนะครับเจ
ค่ะ
ที เอส มันก็เลยช่วงนี้ก็เลยวิ่งมาเป็นกระแสเรื่องนี้นะครับฝาก เจ ที เอส ตัวหนึ่งก่อนนะแล้วมีอีกตัวนะ เจ ที เอส หนึ่งตัวแนวต้านที่ผมมองไว้คือแนวต้าน high เดิมคือ หนึ่งจุดหกห้า ครับ
ค่ะ
นะครับแนวหลุดถ้าหลุดหนึ่งจุดตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้ หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ใช่ไหมฮะถ้าหลุด หนึ่งจุดสี่เจ็ด นะแถวที่ห้า
ค่ะ
หลุด หนึ่งจุดเจ็ด คนเล่นสั้นขาย
ค่ะ
มีตัวหนึ่งนะแถม
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยกลับไปดูให้ดีมี big lot เกิดขึ้น สองสาม วันที่ผ่านมา
อืม
แล้ว big lot อันนี้เนี่ยผิดปกติเพราะหุ้นตัวนี้มี volume เกิดขึ้นต่อเนื่องมาเป็น week แล้วผมว่ามันต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับหุ้นตัวนี้
ค่ะ ตัวไหน
และมี big lot เกิดขึ้นด้วยเพราะว่าหุ้นตัวนี้ไม่ธรรมดาน่าจะมีอะไรนะฮะเหมือนจะเก็บของอยู่เลยถ้านักลงทุนจ้องดูให้ดีจะเก็บเก็บของเงียบๆเก็บเงียบๆซุ่มเก็บเลยนะฮะ
ค่ะ ห้า ตัวไหนพี่ ค่ะ
ลองเล่นดูหุ้นตัวนี้เงียบไปนานแล้ว อินเตอร์ไฮครับงงไหม
ไอเอชแอล
จะนิ่ง
in the high
เออเห็นไหมชื่อแปลกๆงงนะ
แปดบาทสามสิบนะคะ
ไอ เอช แอล ลองกลับไปดูให้นักลงทุนลองกลับไปดูมี
ค่ะ
volume เกิดขึ้นมานะตัวนี้ ไอ เอช แอล นะครับ
ดู volume หน่อยที่ดู volume หน่อยดิ
เข้าไปดูนะฮะมันมีเก็บอยู่มี volume เก็บอยู่
ฮะ
นะฮะมี big lot ด้วยเมื่อวานแล้วถ้านักลงทุนลองเช็คชื่อ big lot เนี่ยนักลงทุนจะพบ big lot เช็คชื่อคนเนี้ยเป็นคนที่
ชื่ออะไรพี่
ไปหาดูแล้วกัน
โหยพี่พี่พี่บอกเลยพี่
ไปหาดู
พี่บอกเลย
ไปหาดูไปหาดูไม่เอาจะไปเอ่ยอย่าไปเอ่ยชื่อออกอากาศไม่ดี
<laughs> โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาให้เดี๋ยวหาให้
เป็นนักเป็นเป็นนักลงทุนเป็นนักลงทุนที่ที่เก่งกำไรหุ้นได้เก่งมากคนหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเก็งกำไรด้วยหุ้นตัวนี้เอ้ยทั่วไปใช่ไหมคะ
เออ โอ้ยเขาเขาเป็นคนเคยเก็งกำไรหุ้นจากราคาบาทนึงไปสิบบาทได้อะ
จริงเหรอ
เออเมื่อก่อนเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้ไม่รู้เดี๋ยวนี้ไม่รู้นะฮะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่นะ
แต่ว่าแต่
จะบอกให้
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่เป็นเป็นคนหนึ่งที่ทำ big lot มาแสดงว่าแสดงว่ามีโอกาสที่จะเข้ามาเก็งกำไรหุ้นตัวนี้
อ่า
อินเตอร์ไฮนี่แหละให้แนวต้านไว้ก่อนนะครับหุ้นตัวนี้เนี่ยอินเตอร์ไฮดูเหมือนธรรมดานะคุณม่อนแต่ถ้าลงทุนย้อนหลังสิบปีกลับไปนะฮะถ้าลงทุนย้อนหลังสิบปีเนี่ยหุ้นตัวนี้มี
อินเตอร์
new high ทุกปีครับ
ไอ้ยะ
เออเราดูสถิตินะเราดูกราฟพอตเป็นกราฟสิบปีนะฮะเป็นกราฟ year เนี่ยสิบปีหุ้นตัวนี้ new high ทุกปีไม่ไม่น่าเชื่อเงียบๆอย่างเงี้ยไม่น่าเชื่อ
โอ้โห
นะ ก็หุ้นมันมีสถิติอยู่นะมันมันสถิติมันโกหกเราไม่ได้หรอกนะฮะ
ค่ะ ค่ะพี่
ผมให้แนวต้านไว้ที่เก้าบาทตัวเลขกลมๆครับแล้วก็แนวหลุดนะครับถ้าเกิดอินเตอร์ไฮหลุดช่องเอาหลุดสักแปดบาทแล้วกระดาษทิ้งเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่เอาสิแปดบาทมันง่ายไปเพราะว่า
ค่ะ
ถ้าตรงนี้ไปเก้าบาทก็ไม่กี่ช่องแปดบาทก็สูสีเอางี้กัน
ค่ะ
หลุดถ้าหลุดแปดหนึ่งห้าเราเลิกแล้วกันนะ
ค่ะ
แนวต้าน high high เก่าเขาคือ เก้าจุดหก นะครับแนวเก่าเขาให้ เก้าจุดหก ผมเล็งผมเล็ง เก้าจุดหก นะแต่ผมให้แนวจิตวิทยาแค่เก้าบาท
ค่ะ ค่ะ
และจำไว้ว่าถ้าเกิดหลุดแปดหนึ่งห้าเอาแปดหนึ่งศูนย์ แปดหนึ่งห้าเนี่ยถ้าหลุดเราเลิกนะครับสรุปให้สองตัวนะฮะ
ค่ะ
เจ ทีเอส
ค่ะ
กับ ไอ เอช แอล นะครับใครจะเก่งอะไรก็เก่งไปตามสบายครับแล้วก็มีแนวมีแนวหลุดไว้ด้วยสำหรับนี้ด้วย
ห้า ค่ะ ได้พี่ขอบคุณนะ
ฝากไว้เท่านี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ อ่ะ นักลง